ทางบริษัท Sumitomo จะเป็น product ในเรื่องของ cutting tool นะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของเม็ดมีดวันนี้จะมีโชว์หลักๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเกรดใหม่นะครับของทาง Sumitomo ซึ่งก็คือ เอ็กซ์ ซี ยู สองพันห้าร้อย กับ เอ็กซ์ ซี เค สองร้อย ซึ่งจะเหมาะสำหรับงานเหล็กทั่วไปแล้วก็งานเหล็กหล่อนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น จี เอ็น ดี Type ซึ่งจะเหมาะสำหรับงานซ้อร่อง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ L-Neck ซึ่งเป็นงานคัตเตอร์ งานคัตเตอร์สำหรับอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเป็นเม็ดมีด พี ซี ดี เหมาะสำหรับงานอลูมิเนียม แล้วก็ ข้อเด่นของเขาเลยก็คือลด Cycle Time และอัด feed ได้เยอะนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกรดสำหรับ Exotic Material ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ เม็ด ซี บี เอ็น แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ทาง Sumitomo เองจะมี โรงงานอยู่ที่ไทย ซึ่งจะอยู่ที่เบลโกบางปะกงนะครับ ซึ่งหน้าที่หลักๆของเขาก็คือสามารถทำเป็นงาน special case by case ได้ยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ